ถานไถจิ้น เป้าหมายของนางคือเจ้า รีบหาโอกาสหนีไป ข้าจะคิดวิธีรับมือกับนางเอง
อะไรกัน โดนพิษแรงไปหน่อยจึงออกกระบวนท่าไม่เป็นแล้วเหรอ เจอกับข้า ทางของสามีภรรยาดวงกุดอย่างพวกเจ้า ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วล่ะ
จะเอาอะไรมารับมือกับนาง ที่นี่ให้ข้าจัดการเถอะ
ทันละ
ถานไถจิ้น เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ท่านไถจิ้นแม้แต่จริงหลานอันที่เลี้ยงเจ้าจนโตเจ้ายังฆ่าได้เลยแต่เจ้ากลับสนใจความเป็นตายของผู้หญิงคนนี้ขนาดนี้ ไหนๆเจ้าก็ดิ้นรนเฮือกสุดท้ายแล้วข้าจะจับเจ้ากลับไปทั้งที่มีชีวิตอยู่จะได้ให้องค์ชายระบายความแค้นในใจ
เยซีอู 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 เยซีอู
นางโดนคาถากัดหาไทยของข้าเข้าไปแล้วอีกไม่นานก็จะตาย
จงรีบถอนคาถาเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นข้าจะบดขยี้กระดูกเจ้าเป็นผุยผง
ร่างกายของเจ้าก็ถึงขีดจำกัดแล้ว เอาตัวแทบไม่รอดแล้วยังมีแก่ใจไปห่วงใยนางอีก ข้าว่าเจ้ายอมให้จับเสียแต่โดยดีเถอะ
เยซีอู เราสองคนยังมีความแค้นทั้งเก่าและใหม่ที่ยังไม่สะสางข้าปล่อยให้เจ้าตายไม่ได้ หยกโลกา
นางมารคนหนึ่งหลอมมันขึ้นมาเมื่อหลายหมื่นปีก่อน ผู้ที่ใช้มันจะไม่ได้ตายดีอายุสั้นตายโหง
ขอแค่รอดชีวิตได้ แล้วข้าจะกลัวทำไมว่าวันข้างหน้าจะตายโหง
เจ้าปีศาจร้าย ข้าจะกำจัดเจ้าแทนฝ่าบาทเอง จะได้ขจัดภัยในอนาคต